สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ หลังเลิกงานนะคะ ก็ค่อนข้างเงียบเหงากันเลยทีเดียวนะคะ นี่ก็มีช้างอยู่ที่วังทะลุนะคะ ทั้งหมด หก เชือกนะคะ นี่เราจะทำไปดูกันนะคะ ว่าครอบครัวสามสาวดาวซิ่งนะคะ อาบน้ำนะคะ ตามไปดูกันนะคะ หลังจากที่ช้างทุกๆเชือกนะคะ ก็ได้เดินทางกลับแล้วนะคะ ก็ยังเหลือสามสาวดาวซิ่งของเรานะคะ ที่ยังอยู่บริเวณวังทะลุนะคะ เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะคะ วันนี้นะคะพ่อใหญ่ทองคูณนะคะ ก็ได้ลงอาบน้ำกับสามสาวดาวซิ่งเราด้วยนะคะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ นี่โขงนี้ก็มีช้างพลายมาอยู่ด้วยนะคะ หนึ่งเชือกนะคะ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปนะคะ ทุกๆชีวิตนะคะ อย่างน้อยนะคะ เราก็ยังมีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ที่คอยอยู่เคียงข้าง และคอยให้กำลังใจพวกเรานะคะ ชาวช้างตกงานนะคะ คำว่าช้างตกงานคืออะไรนะคะ ช้างนะคะ แต่ก่อนเคยมีงานทำมีรายได้นะคะ อยู่ตามปางต่างๆนะคะ ช้างส่วนมากที่อยู่วังทะลุนะคะ จะไม่ใช่ช้างโชว์นะคะ ความสามารถก็ค่อนข้างน้อยนะคะ จะเป็นช้างค่อนข้างมีอายุนะคะ ส่วนมากจะเป็นช้างที่เดินทัวร์นะคะ ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ ใส่เก้าอี้ให้ช้าให้ช้างได้เดินนะคะ พาชมวิวนะคะ ส่วนช้างเด็กบางเชือกนะคะ จะเป็นช้างที่ลงอาบน้ำกับฝรั่งนะคะ อย่างน้ำทิพย์อย่างนี้นะคะ ก็จะลงอาบน้ำกับฝรั่งนะคะ ก็เลยส่วนความสามารถหรือลูกเล่นช้างที่วังทะลุก็จะค่อนข้างน้อยนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี สังเกตได้ที่น้ำค้างนะคะ สังเกตได้ที่น้ำค้าง น้ำค้างยังเดินวนไม่ครบสิบรอบเลยนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ขาสังเกตได้ที่น้ำค้างของเรานะคะ ไปแล้วนะคะครอบครัวสามสาวดาวซิ่งนะคะ นี่นะคะควาญจอยนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ ที่เลี้ยงช้างถึงสามเชือกเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะ สังเกตที่น้ำค้างอีกแล้วนะคะ น้ำค้างจะรอพ่อใหญ่ทองคูณหรือเปล่า ไปดีกว่า ไปดีกว่า น้ำค้างจะไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะ น้ำค้างนะคะ ตัวโตนะคะ แต่ลักษณะนี้จะเหมือนเด็กมากๆเลยนะคะ ดูน้ำค้างกับน้ำทิพย์นะคะ ชอบทรายมากเลยนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ขาทรายกองแรกในชีวิตสามสาวดาวซิ่งนะคะ สามสาวดาวซิ่งนะคะ ไม่เคยมีทรายมาก่อนนะคะ สามสาวดาวซิ่งเราเจอทราย เป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ ในรอบ เก้าขวบของเจ้าน้ำทิพย์นะคะ จากเล็กจนโตนะคะ ก็ทำงานอยู่ในปางนะคะ ก็อยู่ตามป่าตาม ตามป่าตามเขานะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ขา ดูนะคะ นางไม่เคยเจอทรายนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ขา น้ำค้างน้ำทิพย์มีความสุขมากกับทรายกองนี้นะคะ เป็นภาพที่แบบ ดูแล้วมีความสุขมากๆเลยนะคะ ดูนะคะ สังเกตได้ที่น้ำทิพย์นะคะ น้ำทิพย์ไม่เคยมีทรายเล่นนะคะ เป็นกองแรกของชีวิตเขาเลยใช่ไหมคะ ควาญจอย
ใช่นะโอ้
เป็นกองแรกของชีวิตเขาเลยนะคะ
โอ้ เอาเต็มที่เลย เอาเต็มที่เลย เอาแม่ดาวเอา เอา แม่น้ำทิพย์ อ่ะ
อะไรจะมีความสุขปานนั้นนะคะ
นี่
เห็นแล้วแบบ
ติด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  อ่ะ มาดูน้ำค้างด้านนี้ มาดูน้ำค้างฝั่งนี้นะโอ้ยเต็มที่กับชีวิตโอ้ยเอา เอา
เหมือน เหมือนเด็กๆดีใจมากๆเลยนะคะ ที่มีสายเล่นเหมือนเหมือนมีของเล่นใหม่นะคะ
ดูน้ำทิพย์สังเกตสังเกตได้
ทำไมถึงมีความสุขเช่นนี้ สามสาวดาวซิ่งของเรา น้ำค้าง มีความสุขมากกับทรายกองนี้นะคะ
เต็มที่กับชีวิตเลย
นางโตแล้วนะคะ แต่นางยังเล่นเหมือนเด็กนะคะ ช้างที่ไม่เคยได้เล่นทรายนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ขา ไม่เคยมีทรายกับเขาสักทีนะคะ ดูน้ำค้างนะคะ อายุจน สิบสอง ปีแล้วนะคะ
อ่ะ อ่ะก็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  จึม เก็บมา มาเรามา
น้ำทิพย์เล่นเหนื่อยแล้วก็หิวแล้วนะคะ ไปแล้ว
น้ำทิพย์มา โอ้ เก็บมา ไปแล้วน้ำทิพย์
เล่นเหนื่อยหิวแล้ว มีความสุขแต่เจ้าน้ำค้างนี่แหละ หนูขอเล่นอีกได้ไหมอ้าวน้องหนูไปละ หนูไปดีกว่า หนูไปดีกว่า แต่หนูจะไปไหน หนูจะไปหา พ่อใหญ่ทองคูณพาน้องไปแล้วนะคะ ไปไม่ถึงพ่อใหญ่ทองคูณนะคะ มีของกินก่อนนะคะ เมื่อเพื่อนๆช้างทุกเชือกนะคะ ก็ได้กลับบ้านหมดแล้วนะคะ สามสาวก็ อยู่ที่วังทะลุนะคะ ควานจอยก็ต้องทำหน้าที่ต่อนะคะ คือดูแลช้าง ทำความสะอาดพื้นที่ให้เขานะคะ วันนี้อาหารพอไหมควานจอย
วันนี้นะวันนี้อาจจะไม่พอนะ
วันนี้อาหารไม่พอนะคะ วันนี้เหลือแค่นี้นะคะ อาหารสามสาวดาวซิ่งของเรานะคะ
โอ้ย ใจจะไปตัด
ควานจอยจะไป ตัดหญ้าตอนมืดๆนะคะ ไปส่องไฟฉายนะคะ นี่นะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ